สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูศุภโชคนะครับ จะมาสอนเรื่องของสุขภาพของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนสังเกตภาพที่ครูอุยเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เด็กชายภูผากับเด็กชายปิติ เห็นไหมครับ ความแตกต่างระหว่างสองคนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ โอเค นักเรียนชั้นป.1 คงจะตอบได้นะครับ ก็คืออะไรครับ การแต่งตัวสะอาด และการแต่งตัวแบบสกปรกนั่นเอง ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้กันแล้วนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องของเรากันเลย สุขบัญญัติแห่งชาติ สุขบัญญัติแห่งชาติ คือข้อกำหนดที่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป ควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดนิสัยที่ดี อันนำไปสู่การมีสุขภาพดีทั้งกาย จิตใจ และสังคม สุขบัญญัติแห่งชาติ จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ประการนะครับนักเรียน ข้อที่ 1 การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติเป็นประจำเพื่อเสริมสร้างสุขนิสัยที่ดี และปลูกฝังความมีระเบียบวินัยนะครับนักเรียน อย่างเช่นก็คือการอาบน้ำใช่ไหมครับ สระผมใช่ไหมครับ ตัดเล็บ อันนี้คือการดูแลรักษาร่างกายของเรา ต่อไปเราจะมาดูการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้กันนะครับ การดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ ก็คือปัดฝุ่นบริเวณต่างๆ เช่นโต๊ะ เก้าอี้ ตู้ เตียง ใช่ไหมครับนักเรียน นำเสื้อผ้าที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนำมาซักและตากให้สะอาดด้วยนะ ข้อที่ 2 คือ การรักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับนักเรียน ฟันมีหน้าที่กัด ฉีก และบดเคี้ยวอาหาร ถ้าเราไม่มีฟันจะทำให้เราไม่สามารถกัดหรือเคี้ยวอาหารได้เลย ดังนั้นเราจึงควรหมั่นดูแลรักษาฟันให้สะอาดกันนะครับ การแปรงฟันให้สะอาดและถูกวิธีควรปฏิบัติดังนี้นะครับนักเรียน 1. บีบยาสีฟันใส่แปรงฟันพอประมาณ แปรงฟันบนทั้งด้านนอกและด้านในโดยปัดขนแปรงลง 3. แปรงฟันล่างทั้งด้านนอกและด้านในโดยปัดขนแปรงขึ้น 4. แปรงฟันกรามโดยถูแปรงไปมา และข้อที่ 5 แปรงลิ้นและบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันเลย ข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาด ก่อนกินอาหารและหลังขับถ่าย มือเป็นอวัยวะที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ จึงมีโอกาสสัมผัสกับสิ่งสกปรกได้ง่าย ดังนั้นครูอุยจะมาสอนวิธีการล้างมืออย่างถูกวิธีนะครับ ข้อที่ 1 ฝ่ามือถูกัน ข้อที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือ และนิ้วถูซอกนิ้ว ข้อที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้ว ข้อที่ 4 หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ข้อที่ 6 ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ข้อที่ 7 ถูรอบข้อมือ นะครับนักเรียน อันนี้ก็คือขั้นตอนการล้างมืออย่างถูกวิธีนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 4 การกินอาหารสุกสะอาดที่ไม่มีสารอันตรายเจือปน และหลีกเลี่ยงสารอาหารที่มีรสจัดหรือมีสีฉูดฉาดกันนะครับ อาหารเป็นสิ่งจำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกาย การมีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรง จึงควรกินอาหารให้ถูกต้อง คือกินอาหารที่สะอาดปลอดภัย ไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคและสารพิษที่เป็นอันตราย เรามาดูวิธีการปฏิบัติกันนะครับ 1. เลือกซื้ออาหารที่สะอาดปลอดภัย 2. กินอาหารครบ 3 มื้อในแต่ละวัน 3. กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ สะอาด และถูกสุขลักษณะ 4. กินอาหารที่มีประโยชน์ครบทุกชนิด เพื่อให้ได้รับอาหารครบถ้วน 5. ดื่มนมอย่างน้อยวันละ 2 แก้ว 6. ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อที่ 5 ไม่